สวัสดีค่ะ Trainee A ทีมบอยกรุ๊ปน้องใหม่ของ Big Hit Music ประกาศยุติการให้บริการทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดของพวกเขา ทำเอาแฟนๆ คอมเมนต์หาคำตอบกันสนั่นโลกออนไลน์เลยค่ะ สำหรับทีมบอยกรุ๊ปน้องใหม่ของ Big Hit ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆทางโซเชียลของ Trainee A ที่มียอร์ชเป็นหนึ่งใน member เด็กฝึกกำลังปิดตัวลงในเร็วๆนี้ จากสื่อ all kpop เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ได้รายงานว่า ก่อนหน้านี้ทีมบอยกรุ๊ปน้องใหม่ของ Big Hit Music Trainee A ได้รับความสนใจและความนิยมอย่างมาก ทันทีที่เปิดเผยต่อสาธารณชน พวกเขาทั้งหมดอัปเดตความเคลื่อนไหวให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านทางช่องโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น YouTube Instagram และ Twitter แน่นอนว่าเด็กฝึกกลุ่มนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก ถูกจับตารอชมผลงาน ซึ่งดูเหมือนจะมีอนาคตที่สดใสพร้อมกับแฟนๆ ที่เหนียวแน่น หลายคนรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นพวกเขา พร้อมคาดหวังว่าทีมจะเปิดตัวเร็วๆนี้ แต่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ทีมผลิตเนื้อหาของ Trainee A ล่าสุดก็ได้ออกมาประกาศว่า ช่องทางโซเชียลมีเดียของ Trainee A จะยุติการให้บริการทุกทาง โดยระบุว่าสวัสดีนี่คือทีมผลิตเนื้อหา Trainee A เราขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดของ Trainee A จะยุติการให้บริการ บัญชีโซเชียลมีเดียของ Trainee A รวมถึง YouTube TikTok Instagram Twitter จะปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สองทุ่มวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ตามเวลาประเทศเกาหลี เราอยากขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนส่งความรักต่อทางช่องโซเชียลมีเดียของ Trainee A ตลอดมา แน่นอนค่ะว่าเมื่อแฟนๆ ได้เห็นก็คอมเมนต์กันใหญ่แสดงความกังวลเพิ่มเติมว่า ไม่สามารถให้เหตุผลได้เลยเหรอ บ้างก็บอกว่าทำไมพวกเขาถึงลบเนื้อหาก่อนเดบิวต์ ถ้าพวกเขากำลังจะเดบิวต์เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าไม่ใช่เพราะการเดบิวต์ของพวกเขาฉันคงคลั่งไปแล้ว ได้โปรดปล่อยให้พวกเขาเดบิวต์เถอะ พวกเขาควรจะเปิดตัวในปลายปีนี้ถึงเวลาที่พวกเขาเดบิวต์แล้วจริงๆหรอ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวบอยกรุ๊ปน้องใหม่ Trainee A ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ